มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หลวงพี่ดื่มฉลองสงกรานต์ หลับคาผ้าเหลือง สิบสาม เมษายน หกห้า ผู้สื่อข่าวรับแจ้งจากชาวบ้านนะคะว่า เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา มีพระลูกวัดทราบชื่อว่าพระตุล อายุ ห้าสิบ ปี บวชมานานกว่า สี่ พรรษา อดีตเคยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ถูกให้ออกจากราชการ ในสภาพเมาสุราและหลับอยู่บนกุฏิวัดแห่งหนึ่ง ในตำบลเมืองปัก อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ พบพระตุ่นเมาขาดสติหลับอยู่บนหน้าระเบียงห้องนอนบนกุฏิสภาพจีวรหลุดลุ่ย ผู้สื่อข่าวและชาวบ้านจึงถ่ายภาพเอาไว้เป็นหลักฐาน พร้อมกับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองปักธงชัย และผู้ใหญ่บ้านให้รับทราบค่ะ ตรวจสอบเบื้องต้นภายในกุฏินะคะ พบขวดเหล้าขาวและขวดเครื่องดื่มชูกำลัง ที่เปิดเอาไว้วางอยู่คาดว่าพระตุ่นจะดื่มเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรี ผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังจนเมาและหลับไป จนมีชาวบ้านมาพบเห็นค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าพระตุลมีพฤติกรรมแบบนี้มานานแล้ว และต้องการให้พระตุลสึกจากการเป็นพระทันที โดยชาวบ้านได้ไปพาแม่ของพระตุลมาที่วัดด้วย และแม่เองได้เดินขึ้นไปปลุก เมื่อพระตุ่นตื่นขึ้นมาก็เสียงดังเอะอะโวยวาย และยอมรับกับชาวบ้านว่าได้ดื่มสุราจริงนะคะ แต่อ้างว่าการดื่มสุราไม่ผิด และไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ก่อนที่พระตุ่นจะขับรถยนต์เก๋งหนีออกไปจากวัดอย่างรวดเร็วค่ะ ทั้งนี้นะคะ นายผันชาติกระโทกผู้ใหญ่บ้าน จะรวบรวมหลักฐานทั้งภาพถ่ายและวิดีโอที่บันทึกเอาไว้ ทั้งบทพูดคุยสนทนากับพระตุ่นเพื่อนำเป็นหลักฐานส่งให้เจ้าคณะตำบลดำเนินการสึกพระตุ่นโดยเร็วต่อไป อย่างไรก็ตามนะคะ ถือเป็นเหตุการณ์ที่พระเองไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ